สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC รถแห่ลำเพิ่นตัวเสด็จสุภูสุคนครับ มื้อนี้สิมาถามซ้อเมื่อคืนโทรหาซ้อวัง5 ทุ่มเนาะ5 ทุ่มซ้อมีโปรเจกต์ใหญ่อีหยังอีกแล้ว เกี่ยวกับนักดนตรีครับซ้อสิเฮ็ดอีหยังว่าซั่นมาฟังจากซ้อดูครับผม
บ้านพักก็เฮ็ดให้แล้วว่าติ
บ้านพักก็เฮ็ดให้แล้วครับพี่น้องยังหยังอีกต้องการอิหยังอีกซั่นเด้เดี๋ยวนี้
แม่ถ่ายแล้วสิเบิดอีหยัง
ทีมนักดนตรีแหม
ขาดหยังเอา
ขาดอีหยังพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องพี่น้อง
แทนแทนแท น
นี่ครับพี่น้อง
ประมาณนี้คร่าวๆ
ครับซอจะเปิดคาเฟ่ครับพี่น้องคาเฟ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่ นโอ
โอ
อีหลีบ่จะ
้ย
้ยน่ารักไหม
ซ้อ
นี่ทรงสวยทรงน่ารักไหม
น่ารักค่ะ เออเหมือน
ขอ
จะทำเป็นห้องซ้อมดนตรี
คาเฟ่จริงๆด้วย
ห้องซ้อม
สอง
สไตล์เป็น
ดนตรี
ห้อง
ห้องสไตล์นอร์ดิก
ครับนี่พี่น้อง
ใช่
ไม่ใช่ modern นะ modern อีกอันนี้มันเป็น
เป็นสไตล์
นึกว่า
นอร์ดิก
นอร์ดิก
คาเฟ่ขายกาแฟ
สไตล์อะไรนะน้องซอ
นอร์ดิกนอร์ดิก
อะไร
นอร์ดิกนอร์ดิก
นอร์ดิก
แมน
ดีเลิศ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 
คัน modern มันอีก
พีซ
ให้เข้าเจ้าออกแบบ
อย่างหนึ่ง
พีซขยายความ
มันเป็น
เป็น
ไม่ได้
ไม่มันเป็น
ห้องซ้อม
เป็นแบบ
สไตล์
ดนตรีนะคะ
แม่เขาเป็นแบบสไตล์นอร์ดิกแบบไม่ใช่มีแบบสไตล์นอร์ดิก
ออก
modern
สไตล์โมเดิร์นสไตล์
โมเดิร์น
loft อะไร
ลอฟ
เออใช่ครับ
แบบประมาณนี้แหมมันเป็นแบบ
อ๋อ
สไตล์ยุโรปอะไรประมาณนี้
นอร์ดิกมันปะนอร์ดิกมันเป็นของประเทศยังครับ
แม่ข่อยก็บ่รู้เด้อ
บ่ส่วนใหญ่ไหม
ก็สิ
แต่ส่วนมากมันจะใช้คล้ายๆสไตล์คาเฟ่ไหมครับพ่อ
ก็ขอมึงไหมแหน่ครับ
คาเฟ่ส่วนมาก
อ๋อ
นี่นี่นี่
สิเอาเป็นสไตล์
หนูบอกให้เขาเนี่ยประมาณนี้ออกแบบให้หน่อยจะทำ
ย่างสวย
อืม
ห้องซ้อมเมื่อคืนไง5 ทุ่มบอกทีม
ครับ
จะทำห้องซ้อมดนตรีสองห้อง
โอ้ย
อืม
งามแท้
ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับแบบสิเฮ็ดเป็นก็จะเป็นห้องทื่อๆเลยมันก็แบบมันจะไม่สวยไง
ครับครับ
อ๋อมันมี
แต่ว่าหนูเฮ็ดสองห้องเนาะหนูก็เลยแบบให้เราเนี่ยสไตล์แบบนี้ก็สิเฮ็ดหลังจากที่แบบ
อืม
เขาอันเฮ็ดอีหยังแล้วไปแล้วล่ะ
มันคือเหลื่อมเลยวะ
งามดีล่ะครับ
นี่
สวยสวยครับสวย
ให้มันตาหักก็สิประมาณนี้
เหมือนคาเฟ่ไหมเหมือนอะไรร้านกาแฟไหมผมว่านะ
แม่นจ้ะแม่น
แม่น
ทรงเหมือนร้านกาแฟเลย
อืม
น่ารัก
ครับ
จักสองห้องจังซี่บ่ครับ
ตอนแรกจะ แม่นเป็นห้องซ้อม
หนึ่งในนั้นก็จะ
เป็นห้องซ้อมดนตรีเฮาอนาคตเฮาก็สิไปซ้อมหันอีกเด้
ครับอนาคต
หมายถึงว่าซ้อมใส่เสียงใส่หยังสิไหมคะ
ครับหมอ
จ้ะ
มันจะค่อยสิเก็บเสียง
เป็นอาจจะ เป็นห้องบันทึกเสียงด้วย อาจจะ
อาจจะเฉยๆ
อืม
แต่ว่าคันอันนั้นก็อาจสิเฮ็ดหม้องใหม่แม่น
มันเฮ็ดได้เด้อสอ อ๋อหรืออาจจะเฮ็ดออกไหม
เฮาก็สิเป็นหม้องซ้อมเฮากว้างๆหม้องอันมีอัน
เฉพาะของซ้อมเนาะ
อุปกรณ์ดนตรีเครื่องดนตรีเฮาแล้วก็มานี่อันนี้คือคิดไว้อนาคตนี่ล่ะแต่ว่าเร็วๆนี่ล่ะ
ครับ ครับอืม
ให้หายใจ
อันนี้คือเขาทักคุยกับอันบริษัทเขาเจ้าบ่ครับนี่คือจั่งใด
ให้หายใจอิ่มจักหน่อยก่อน แม่นไหม
อ๋อ
คุยกันว่าแบบ คืออยู่นี่มันก็ซ้อม เสียงดังมาก
เสียงดังเนาะครับอืม
ต่างคนต่างซ้อม วงใหญ่ก็ซ้อม
ครับ
ก็ซ้อมมีพื้นที่หลายอยู่ก็จริงแต่ว่า เสียงมันดังมาตีกัน
สวนกันจ้ะมื้อคืนนี้
ทางนี้ก็ซ้อมทางนี้ก็ซ้อมแม่น
<laughs> จ้ะ
กลายเป็นว่าแบบ
มื้อคืนทั้งซ้อมเต้นทั้งเสียงดนตรี
ต้องมาแบ่งเวลากันจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยว่า ต่อไปก็คือแบบเจ้าก็ซ้อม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 ของเจ้าไป
เงียบทั้งนั้นก็เงียบทั้งนี้ก็เงียบนี่
แม่นเจ้าก็ซ้อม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 ของ
ไผซ้อมมันเลย
เดี๋ยวไปถ่าย
เจ้าไป
จ้ะ
คลิปสอบแป๊บนึงคุยกับสอบแป๊บนึง
พอนั้นเสร็จปุ๊บมาเจอกัน
ไป
ห้องเก็บเสียงนำแม่นบ่จ้ะ
ครับ
นี่คุยกับบอสเมื่อวาน
บอสโอเคไปสะบอสโอเคไปครับ
ด้วย ก็สิโอเคตัวเพราะว่า มันก็ต้องมีจังซี่แหมค่ะ
อ๋อครับ
จั่งใดก็ต้องมีแล้ว
ครับในอนาคตเนาะ
แม่นเพราะว่ามันก็ต้องได้ซ้อม เพราะมันเสียงดังออกมาทางนอกเนาะมันก็บ่สะดวก
ครับ
ทางแดนกับพ่อทางแดนบัดนี้ก็เสียงดังทางแดนอีกเสียงนักดนตรีซ้อมอีก
แม่นแม่น
ผู้
บัดนี้
แม่นตีกัน
ผู้เฮ็ดงานเดึกที่หลายเหลือโตนเพิ่น ผู้สอดแจ้งนี่ก็มีมันก็มีนะ
ทีมงานอื่นอีกจังซี้
มื้อคืนมันแม่นดึกเติบอยู่ติตีใดไอ้ต้น
ครับ
แม่นตี 2ตี 3บ่
6 ทุ่มครึ่งจ้ะแต่ว่าสะเดิดแบนบ่แม่นตี 2พู้นบ่
พู้นน่ะ
อืม
นั่นล่ะก็เลยทักหาผู้รับเหมาเพิ่นเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับสอบคุยกับพี่เล็กบ่
แม่นๆอยากเฮ็ดแบบนี้
อ๋อ นี่ ทีมงานไว้ใจได้ครับพี่น้อง
น่ารัก
ทีมงานเกื้อกูล 1997
งานคงไปเร็วอ่ะ เนี่ยก็สไตล์นี้เขาก็เฮ็ดสองห้อง
อื
หมู่เจ้าก็ซ้อมไปเลย
ม
สอดโชว์โทรศัพท์ผม
แล้วก็ส่งแบบมาให้เนาะคล้ายๆประมาณนี้ล่ะว่าหนูบอกว่าหนูอยากได้สองห้องตอนแรกสิเป็นตึกสองตึกแล้วก็ว่า มันจะแบบ สิ้นเปลืองงบเพราะว่ามันแยกกันจังซี่นะ
ครับ
มันต้องเฮ็ดโครงสร้างสองจังซี่แหม อันนี้พี่เล็กก็อันผู้รับเหมาเพิ่นบอกมา
งามดีครับงามเลย
นี่น่ารักเขาอาจจะแบบเป็น
อืม
แม่น
สองห้องแบบ
คันเนาะไปคันเนาะ
แม่นเจ้าก็อยู่ไปเลยหนึ่งสองก็ว่ากันไปจังซี่นะนี่แบบนี้น่ารักนี่แป้ง สองห้องผู้เจ้าก็ซ้อมตึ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 มกันไปโลด
ตามสบายเลยแม่นบ่ครับบัดนี้เออบ่ได้กวนไผเลยเด้พี่น้อง
แม่นบัดที่นี่ บ่ได้กวนชาวบ้านเนี่ยชอบ
อืม ผมก็สิมีห้องซ้อมอยู่เด้บาดนี้พี่น้อง
เนี่ย
แม่น
หลังจากก่อนหน้านี้เราซ้อมอยู่หน้ารถแห่
สิได้เข้าซ้อมบ่อยๆได้อบัดนี้
ครับได้ครับซ้อมบ่มีปัญหาลูกน้องยังถามอยู่ทีมงานยังถามอ้ายเราซ้อมมื้อใดเราซ้อมมื้อใด
บางทีเรามาซ้อมจั่งซี้มันก็แบบ
เสียงดังรบกวน
มันยังไม่เป็นสัดเป็นส่วนเนาะมันยังไม่ลงตัว
ครับ
รถแห่
อะไรหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัว
อืม
พากันซ้อมอยู่ไสครับผม
บ้าน
ซ้อมบ้านอาจารย์
แม่น
ขึ้นต่ำๆเลย
แม่น
โอ้ บัดนี้มาซ้อมที่กระเด็นตัว
เท่านั้นตั่ว
นี่เนี่ย
โอ้ยสะดวกสบายเลยบัดนี้แจ๋วเลยอุปกรณ์
ใกล้ไหม
ครบครัน เพลงก็สิอัปเดตเด้บัดนี้เพลงก็สิเดินเด้บัดนี้เพราะว่ามีหม้องซ้อมแล้ว
แม่นๆ
บัดนี้เราก็สิได้อัปเดตเพลงใหม่ๆแม่น
เพลงใหม่ๆแม่นบ่ครับอืม
หาวงใหญ่ วงใหญ่เข้ามาปุ๊บมันมีพักวงเอ๊ยบ่แม่นพักวง มื้อพักเบรกไหมอาจจะมื้อสองมื้อได้ผ่านเข้ามาบ้านจั่งซี้
มาซ้อมได้
มีโชว์ใหม่จั่งซี้เออก็บ่ได้ก็มาซ้อมได้เดะ
อืม
แม่น
แม่นบ่
ก็
สบายมากทีนี้
ซ้อมๆกันไปเลย
อืม โอ้
ถือว่า
ครบวงจรอีหลีว่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีเด้อครับเนาะ
สุดๆดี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 มากเลย
มาตรฐานคนเฮ็ดงานก็เฮ็ดง่าย
เพราะว่า เรื่องนี้ผมเคยขอบอสไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเดะ
แม่นๆ
<laughs> บอสเราจะว่าไทยวาจั่งใดแต่ว่าตอนนี้คือบอสคือ
ขอห้องนี่บ่ครับ
แม่นเพราะว่าแต่กี้เราก็
ซ้อมนะ
คล้ายๆกับแบบว่าวงใหญ่ออกอันนี้มันยังมีที่ซ้อมอยู่ที่เป็นแบบ
ครับ อืม
บ่ได้รบกวนจั่งซี้เนาะแต่ว่า
คือแต่กี้ก็
พอมาทั้งสะเดิดแบนทั้งวงใหญ่ทั้งรถแห่
คือเราเติบโตขึ้นเนาะซ้อเนาะ
มันเลยเจอมันเลยเห็นมองเห็นปัญหาว่า
เราเติบโตขึ้นเด้เจริญ
แม่นๆ
ก้าวหน้าขึ้นเติบโตขึ้น พี่น้องรอเบิ่งเด้อว่าสิเป็นออกมาในรูปแบบใด
ได้ตามแบบบ่บัดนี้
เร็วๆนี้ สิได้ตามแบบบ่เดี๋ยวผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าละวงใหญ่ออกผมก็สิเป็นละผมก็สิเป็นผู้สื่อข่าวคือเก่าละ
นี่อาจารย์คือว่าสั้น
เอาข่อยอยู่นี่ผู้เดียวเด้บัดนี้
นี่
วงใหญ่ออกข่อยอยู่นี่ผู้เดียวเด้บัดนี้
เอาคักๆโลดจ้า
เอาคักเลยหน้างานเดียวแต่ว่ามันก็สิมีหม่องไทยหม่องหน้างานเดียวซะละ
เอาคักๆจ้า
ครับ เหลือข่อยผู้เดียวเด้บัดนี้อยู่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องป๊อป
ไม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเลยลูกไปเลย
นี่แมงวันของพ่อกันใช่ไหม
ครับดีใจพี่น้องดีใจ ผมสิได้มีห้องซ้อมแล้วทีมงานก็สิได้ซ้อมเต็มที่ผลงานเฮาก็สิได้พัฒนาขึ้นครับ
วงใหญ่ๆเนาะซ้อมไปเลยบัดนี้
จาก ครับซ้อมแบบว่าเอาคักๆเข่งๆสะเดือดสะเดือดใจเลย
แบ่งกันซ้อมไปเลย แม่นเดี๋ยวนะ
มันเพราะว่ามีห้องซ้อมแล้วเด้เห็นป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
อยู่หมอง
นุ่ม
จ้ะ
ไหนหมองไหนหมองซ่อมหมองไหน
เฮ็ดใหม่จ้ะพ่อ
เข้าๆ ห้องซ้อมห้องใหม่เลยเด้พ่อ
แม่น่ะน้องน้องมันถามมาแม่นบ่
ซ้อสิจัดให้เลย
วรชัย
ตอนนี้เฮาซ้อมอยู่อาคารพุ่นบ่ บัดนี้ซ้อมที่ซ้อสิเฮ็ดห้องซ้อมให้เลย
อ๋อ
ครับ เป็นอาคารเป็นห้องซ้อมเลยสองห้องพุ่นน่ะ
พรชัยกาฬสินธุ์ 35เลยค่ะมันเป็นบ้านรัฐธรรมนูญแม่นค่ะ
เห็นบ่งานเขาพอดีงานรถแห่เขาพอดีเด้บัดนี้
จ้ะ
รับงานรับงานซ้อรับงาน
ค่ะทอนให้1,000
เห็นบ่งานเขาบ่หวาดบ่ไหวเด้พี่น้อง
อันนี้ให้ถูกๆเลยเด้นี่ เป็นยังเป็นราคาเก่าเด้นี่
รับงานบ่หวาดบ่ไหว
จ้ะจ้ะ
เบิดมือจ้ะพี่น้อง
อ๋อจ้ะจ้ะ
โทรศัพท์สอบบ่ได้พักจักเทื่อ
อยู่พ่อบัดนี้แหละครับรับงาน
ทั้งเจ้าภาพมาหาฮอดบ้านนะคะ
รับสาย
อ๋อแต่สะอ๋อได้ได้ทักมาที่ไว้ในแชตหนูก็ได้ค่ะ
มาเรื่อยค่ะทั้งวงใหญ่ทั้งรถแห่
ที่อยู่เดี๋ยวหนูสิลงไว้
นะคะ
แม่นๆเอาชื่อบ้านชื่อหยังมาที่ไว้คือเก่าล่ะค่ะเดี๋ยวหนูจั่งค่อยสิเขียนอันนี้ให้ จ้าจ้ะค่ะค่ะค่ะพี่นุ่มค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
นี่ได้อีกแล้วบ่จ้าซ้อ
รถแห่รถแห่ แม่นแม่นแม่ค่ะ
หน่วยใดครับซอหน่วยหนึ
หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง่
งมาอีกแล
หน่วยหนึ่ง 10 ธันวา10ธันวา
้ ว ขอบคุณครับ
เว้าง่ายเนาะจ้ะคือเว้าง่ายก็เว้าง่ายเนาะจ้ะ
ง่ายบ่ จ้างง่ายบ่
ยังว่า
นี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นการ
เอามาเว้ากันคราวเดียวตกลงกันได้เลย
มาแจ้งข่าวให้พี่น้องทราบนะครับซอจะทำห้องซ้อมดนตรีให้ทีมนักดนตรีนะผมเพราะว่าเย้
เย้
ขอบคุณครับซอขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะไม่ใช่วันในอนาคตเด้
ค่ะ
บอสบอกทำเลยเร็วๆนี้
นี่ไม่ใช่ในอนาคตนะครับทำเลยครับทำเลยพี่น้อง
บอสเล่าแบบ
รอติดตามรอชมนะครับ
คือถ้าแบบ อะไรที่มันแบบคือมันต้องมีมันต้องใช้มันต้องอะไรที่จำเป็นนางก็แม่นั่งกับอันนี้
นี่แหละพี่น้อง ของมันต้องมีเนาะ ครับขอบคุณครับซอขอบคุณครับ
นี่ ค่ะ